สื่อการสอนวิชา เครือข่ายคอมพิวเตอร์และความปลอดภัย หน่วยที่ 1 เรื่องหลักการทำงานเครือข่ายคอมพิวเตอร์ 1.1 ความหมายของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ หมายถึงการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เข้าด้วยกัน เพื่อที่จะใช้ข้อมูลและอุปกรณ์ต่างๆ ร่วมกันได้ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพภายในการทำงานให้ดียิ่งขึ้น และยังประหยัดในเรื่องของอุปกรณ์เชื่อมต่ออื่นๆ อีกด้วย 1.2 หลักการทำงานของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ จะแบ่งออก 2 ส่วนด้วยกันคือ ส่วนของผู้ใช้บริการ ส่วนของผู้ใช้บริการหรือที่เรียกว่า Client คือคอมพิวเตอร์อื่น ๆ ในระบบเน็ตเวิร์กที่ผู้ใช้สามารถเข้าไปใช้ทรัพยากรต่าง ของเครือข่ายติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งเรียกส่วนผู้ใช้บริการว่า Clients ส่วนของผู้ให้บริการซึ่งเรียกว่า Server หรือเครื่องแม่ข่าย โดยในระบบ LAN นั้นจำเป็นจะต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่คอยทำหน้าที่ให้บริการทางด้านต่างๆ แก่คอมพิวเตอร์อื่น ๆ ซึ่งเป็นเครื่องลูกข่าย มีหน้าที่ 3 อย่างคือ 1. ให้บริการในการจัดเก็บข้อมูล เรียกว่า File Server 2. ให้บริการด้านการพิมพ์เอกสารและควบคุมเครื่องพิมพ์ เรียกว่า Printer Server 3. ให้บริการควบคุมด้านการสื่อสารที่จะต่อเชื่อมกับอุปกรณ์สื่อสารอื่น เรียกว่า Communication Server